สามไข่เลยตัวนั้น สี่พุ้นน่ะ ขวามืออีก เห็นบ่นั่น นั่นล่ะ สี่ไข่ ห้าไข่บ่ ครับ มันๆ พี่น้อง สี่ไข่ สี่ไข่ นี่ครับพี่น้อง สี่พอเก็บอยู่ครับ ครับ งามๆ เลยพี่น้อง ครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้บ่าวโชคพามาหาเห็ดครับ ก็มาทางบ้าน ทางน้ำโสมนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ พอได้อยู่ กะดอกกะใหญ่ใส่ได้อยู่ครับ เก็บแต้มไปเรื่อยๆ กันแล้วครับพี่น้อง หม่องละสองสามไข่ครับ หม่องละไข่ หาไปเรื่อยแล้วครับ เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ปลานี่ครับ
โอ้ย แค่นั้น
นี่ครับพี่น้อง เก็บเห็ดเผาะครับพี่น้อง
หนึ่ง
สอง สาม อ่ะ เคลียร์ เคลียร์
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ครับ ถ้าเห็นก็สิจังซี่แหละครับนี่ นะครับ ถ้าเห็นอันนึงแล้วก็ลองเคลียร์เบิ่งจักหน่อยครับ ครับพี่เขาก็เคลียร์หน้าดินจักหน่อยครับ เคลียร์เบิ่ง ครับ มื้อนี้มาทางน้ำโสมพี่น้อง หาลองเบิ่งครับ บ่อนใดก็คนหลายคือกันเบิดครับ หาอยู่หากิน อีสานบ้านเฮา อันนี้ครับพี่น้อง ดอกละโลครับ ดอกละโล ครับ บักใหญ่เลยครับ ดอกละกิโล ย่างเลยครับ ดอกหนึ่งกิโลหนึ่งครับ นี่เด้ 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 คุณพึ่ง เอาแม่ เอานี่ เอาเลย หยิบมาเลย อันนี้ครับ เอา
นี่
ครับพี่น้อง อุ้ย เพิ่นกับขยันหาเนาะ นี่ครับ อุ้ย นี่ครับ สวยๆ ครับ หาไปเรื่อยๆ ครับ สะสม หม่องละดอกสองดอกไปซั่นล่ะพี่น้อง คุณเขียว โอ้ นี่ติ เอาเลย นี่ครับ ปาด ดอกละโล คักเด้อครับพี่น้อง
ดอกละโลจ้ะพี่น้อง
ดอกละโล ดอกละโล
บ่ถึงขนาดนั้น
บ่ถึงขนาดนั้น เอาเลย ครับพี่น้อง
เคลียร์ เคลียร์
เนาะ ไข่งามๆ โอ้ สาม สาม หนึ่ง สอง สาม เป็นไงเนาะ สาวเขียว ปาด เป็นเคลียร์ไปแล้วครับเนี่ย อันนี้ครับ สาวเขียว เคลียร์ไปแล้ว ครับ โอ้ นี่จ้ะ สีพี่น้อง ไข่อยู่ ครับ เนาะ ทางพุ่นเนาะ หัวเราะอีกยักอีกยักอยู่ เป็นจั่งใด
นี่ นี่ นี่
ปาด
อยู่ ต้องคืออยู่
หมานบ่ หมานบ่
ได้อยู่ ได้อยู่ เรื่อยๆ เรื่อยๆ
ปาด เจ้าได้เต็มกำมือเลยนะครับพี่น้อง เป็นยังไงครับ ครับ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศการหาครับ ใช้อุปกรณ์บ้างนะครับ อุปกรณ์การเคลียร์ ปุ้ย สร้างปูนครับ
สร้างปูน
สร้างปูน
เอาของ เอาปูนมาใส่เนาะ
ครับ ครับ เคลียร์เบิ่งแล้วครับพี่น้อง พุ่นน่ะ อุ้ย
บ่ดอก เป็นเห็ดเผาะเฮาหล่นนี่
แม่น ถ้าเห็นมันสิเห็นหัวหล่นๆ โลดครับ นี่ครับ ไข่หนึ่ง สอง โอ้ บ่ใหญ่ปานใดครับ ฮะ บ่ใหญ่ก็เอาคือเก่าซ้ำนี่ อันนี้ครับพี่น้อง บุ้ย บรรยากาศครับ
เออ พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง
ครับ นี่ครับ อันนี้คุณแม่แดงครับ บุ้ย ของแท้ครับ เอา คุณแม่เอาเลยครับ เอามาเลยครับ เก็บเลย เก็บเลย
ของแท้นะครับ
ครับ นี่ครับ เป็นผู้พามาครับ คุณแม่แดงนะครับ เป็นอยู่น้ำโสม
อีก
ครับ งามๆ ครับ เต็มกำมือครับ หม่องเดียว พอได้เก็บ พอได้เก็บ คุณพึ่ง เคลียร์ เคลียร์ เดี๋ยวเบิ่งคุณพึ่งก่อนพุ้นน่ะ อุ้ย ไข่บักใหญ่ ของแท้ ปาด นี่ครับพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ เพิ่นเคลียร์มาให้เบิ่ง คัก มวยซุ่มตัวไหน <laughs> มวยซุ่ม มวยซุ่มพี่น้อง สาวเขียวก็ได้อีกบัดนี้ โอ้ ได้สู่คนครับหม่องนี้ แจ็คพอต แจ็คพอต ก็น่ะ ปาด ใส่ เริ่มจากใส่ เอา เริ่มจากนี้
ว่าพญาเห็ดบ่ออก มันบ่ออกนี่ว่า
นี่ครับ นี่ครับ ดอกละกิโลพี่น้อง
มาแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าถ้าพ้อเป็นกลุ่มจังซี่มันก็หาคุ้มอยู่ได้ครับ ครับ สะสมไปเรื่อยครับ พอเก็บครับพี่น้อง นี่ก็เป็นคุณพ่อสมพานครับ เพิ่นพามาครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ พาลูกพาหลานพาพี่พาน้องมาเก็บนำเนาะครับเนาะ ดีหลาย ดีหลาย พ้ออีกบ่คุณพึ่ง คุณนะ อุ้ย พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ การเก็บเห็ด บ่ธรรมดา อุ้ย นั่นนะครับ ขวดเอา ขวดเอา คุณนะ จังซี่ได้ไหม
คุณพึ่งเก็บเห็ดเก่งอยู่ดอก คุณพึ่ง
เก่งอยู่ เก่งอยู่ เราเจออีกแล้วครับ ดอกละกิโลอีกแล้วพี่น้อง คุณนะ อุ้ย
นี่จ้าพี่น้อง
ครับ มาตรฐานครับ ได้สู่คนครับ หม่องนี้ หมานๆ อยู่ พอจังซี่ก็พอได้เก็บครับพี่น้อง
จ้ะ
พอได้เก็บ พอได้เคลียร์ครับ
ไหนยังไง คือบ่ฮู้จักคนจังไดจังไดเด้อซั่นดอก อายุว่าซั่นว่า เขาเล่น เขาเคยเล่นนะ
โอ้ เคยเล่นดิ เคยเล่น ให้ลูกสาวส่งให้
สองไข่
อ่ะ เจออีกแล้วบ่ นี่ครับ สองไข่
เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์หา
ได้จังซี่เด้อครับเด้อนี่ มาตรฐานเลยครับ ปาด อันนี้ครับ ถ้าพี่น้องเก็บครับ เก็บม่วนเลยครับแบบนี้ เบิดแล้ว <laughs> นี่ครับ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ครับ อันนี้ครับพี่น้อง ครับ งามๆ ครับ อันนี้ครับพี่น้อง อันนี้ครับ โอ้ พอได้อยู่
เทื่อละห้า เทื่อละหกอยู่บ้างสิ
ครับ
เขาเจ้าจะมาเตะกันข้อกันบ่ล่ะ <laughs> กูมาแท้ๆ คือบ่ได้เนาะสิว่าอีกแล้ว บ่สมคือเจ้าลงเฟซต้นนี่ติ น้อยๆ สิเอาอยู่บ่ บ่เอาดอก บ่เอาได้น้อยๆ โอ้ ขี้ดินกำลัง
แม่น กำลังเกิด กำลังขึ้นกันหลาย อันนั้นเด้ นั่นเด้ อู้ นี่ครับ สองสาม ไข่บักใหญ่
เคลียร์แม่ เคลียร์แม่
โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยครับ
ฮะ
โชว์เนี่ย โชว์เนี่ย
โชว์แบบใด
แบ
โอ้ โอ้ คือได้หน่อยแท้
อันนี้ครับ โอ้ ไข่ใหญ่ๆ
สองสามหน่วย
ครับ นี่แหละครับ หาไปจังซี่ล่ะพี่น้อง ใจเย็น
ใจเย็นๆ คือน้ำลวกไก่เด้อพ่อเด้อ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆ
ใจเย็นๆ คือสินสั้นฟันไห้ เห็นบ่นี่
อันเด้อ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง ครับ หาไปเรื่อยๆ นะครับ
หยุดมือสับ
400 นี่ผมว่าบ่แพงดอกครับ เบิ่งจากการหาแล้วนะครับ
แม่น 400 บ่แพงครับ 400
โลละ 400 500 นี่แหละครับ
ตอนนี้ส่วนเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้าเคลียร์
ครับ ครับผม มันๆ มันๆ
ถามว่าเห็ดเยอะไหม ขวดถึงมือพ่องพี่น้องเอ้ย
ปาดนี่พี่น้อง ปาดหม่องนี้ครับ นั่งกินข้าวครับพี่น้อง นั่งกินข้าวแล้วเจอ นี่ครับ ห้าดอก หกดอก โอ้ย พอนั่งกินข้าวอีกจักเทื่อสองเทื่ออยู่แบบนี้ นี่ครับ หมานครับ นั่งกินข้าวพอดี ลงมาเจอเลย นี่ครับ ได้หลายบ่ครับ โชว์หน่อยครับ อันที่ได้ไหมครับ อันที่ได้เบิ่งแหน่ ปาด นี่ครับพี่น้อง ผมว่า 2 โลเหรอ ได้บ่ครับ 2 โล 2 โลได้บ่
จังหวะ
น่าจะได้ผมว่า โอ้ นี่ครับ <laughs> นี่ครับ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ ครับ
หาอยู่นำป่าครับ ได้อยู่
หาไปจังซี่ล่ะพี่น้อง
หาไป
อันนี้ครับพี่น้อง อุ้ย ครับ หม่องเดียวครับ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ครับ ก็ใส่ทัพพีขูดเอาพี่น้อง ขูดเบิ่ง เอา ระวังผู้ทางล่าง ก้อนหิน ครับ ขูดเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ครับ โอ้ ได้หลายอยู่ครับเนี่ย นี่ครับ อ่ะ หมานบ่เจ้าอ่ะ
ฮะ
เอา นี่ครับ โอ้ บ่าวโชคบ่มีถุง ครับ สาวเขียวมันก็หาไปจังซั่นละ คือกันละครับ ขวดเอา ขวดเบิ่งไปเรื่อยๆ ละ ครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ไข่หน่อยครับ บ่ใหญ่ ครับพี่น้อง มันๆ ครับ พอได้อยู่ พอได้เก็บครับ แต่ว่าต้องขยันเคลียร์ ถ้าเคลียร์เห็นหลังก็ถือว่าดีครับผม เคลียร์บ่เห็นหลังก็แสดงว่าบ่มีนะครับ ครับ เริ่มได้แล้วครับ สิได้พอโลแล้วพี่น้อง เกือบโลแล้ว ได้ประมาณโล 2 ขีดครับ ส่ำนี้น่าจะได้อยู่ หาไปเรื่อยๆ แล้วครับ นี่ครับ ขูดใจเย็นๆ พี่น้องนี่ นี่ครับ เห็นบ่น้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สาม หนึ่ง สอง สาม ครับ มื้อนี้ใช้เวลาในการหานี่โดนครับ จนถ่ายจนแบตมือถือเบิดแล้วนะครับ สิเบิดแล้วพี่น้อง บ่าวโชคว่าก็สิพอไปส่ำนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้ใช้เวลาหาโดนนะครับ นะครับ เคลียร์ ถ้าสมมุติว่าเฮาเห็นเฮาก็เคลียร์รอบๆ จักหน่อยครับ ถ้าบ่มีเฮาก็โอเคนะครับ มันก็พอ นะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ ก็ได้ประมาณโล 3 ขีดครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่ครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็เอาแล้วครับ มื้อนี้ส่งหายากอยู่ครับ แต่ว่าก็ได้คือเก่าล่ะครับ
ครับ คลิปนี้ก็ได้ทั้งหมด 1 กิโล 8 ขีดนะครับ ขอบคุณครับ